หมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเรามาเจอกันในคาบของชีววิทยานะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องระบบนิเวศนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าระบบนิเวศของเราใหญ่แค่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ระบบนิเวศนะคะก็จะเป็นสิ่งต่างๆที่เราเห็นก็คืออยู่ภายในโลกเราเลยนะคะ ก็คือโลกของเราเนี่ยจะเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะมีทั้งระบบนิเวศบนบกแล้วก็ระบบนิเวศในน้ำนะคะ อ่าระบบนิเวศบนบกนะคะ เรามาดูอันดับแรกก็คือป่าไม้ทุ่งหญ้าทะเลทรายซึ่งเราเห็นกันเป็นทุกวันเป็นประจำใช่ไหมคะ
หนูไม่เคยเห็นทะเลทรายค่ะ
อ๋อถ้างั้นเราก็ต้องไปที่ดูไบนะคะจะได้เห็น ส่วนต่อมานะคะคือระบบนิเวศในน้ำนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำลำคลองทะเลห้วยบึงมหาสมุทรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น แล้วก็จะมีระบบนิเวศชุมชนเมืองนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ระบบนิเวศชุมชนเมืองอ่าถ้าจะจัดลำดับของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราจะจัดลำดับจากเล็กไปใหญ่นะคะ สิ่งที่เล็กที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อมาก็จะเป็นประชากรค่ะ แล้วก็รองลงมานะคะก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศ แล้วก็สิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือโลกของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะจะหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เน้นกระบวนการนะคะ ลักษณะทางความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ซึ่งกระบวนการดำเนินชีวิตนะคะ ตลอดจนความสัมพันธ์ต่อสภาพแวดล้อมนั้นๆค่ะ ต่อมาประชากรนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดเดียวกันที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ของเราเป็นประชากรไหมคะคนเรา
เป็นค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ร่วมกัน ถ้าถ้ายกตัวอย่างก็คือมดจะอยู่ในรัง อันนั้นก็คือประชากร ก็คือประชากรของมด และต่อมากลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ คือประชากรหลายๆสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อยู่ด้วยกันค่ะ ก็คือเหมือนมดที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็ปลาที่อยู่ในน้ำอย่างนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ต่อมานะคะ ระบบนิเวศนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ก็เหมือนแบบว่าอ่ะปลาอยู่ในระบบนิเวศก็คือระบบนิเวศในน้ำใช่ไหมคะ ถ้าเป็นนกก็คือในระบบนิเวศบนบกค่ะ ต่อมานะคะ โลกของสิ่งมีชีวิตนะคะ คือส่วนของโลกที่มีสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อาศัยอยู่นะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือเหนือพื้นโลก บนพื้นโลก แล้วก็ใต้พื้นผิวโลกค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแบ่งตามระบบตามวัฏจักรของสัตว์นะคะ ตามระบบนิเวศ ถ้าระบบนิเวศในน้ำนะคะ ก็จะเป็นกบนะคะ ที่เรายกตัวอย่างมา เราจะเห็นเป็นวงจร ชีวิตของกบใช่ไหมคะ อันดับแรกกบจะเป็นอะไรก่อนคะก่อนที่จะมาเป็นตัวกบ
ลูกออส
เป็นไข่อะค่ะ
เป็นไข่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นไข่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น
ลูกออสค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น
ลูกกบค่ะ
และสูงสุดก็คือจะเป็นตัวกบนั่นเอง
ตัวเต็มวัยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากกบจะอาศัยอยู่ในบ่อน้ำในแหล่งน้ำนะคะ ต่อมานะคะแบ่งตามระบบนิเวศบนบกนะคะ ก็จะเป็นผีเสื้อแมลงเต่าทองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้นะคะว่าด้านหน้าของเรานะคะ มีระบบนิเวศ ที่ ครูนะคะได้ทำมาให้เห็นว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะ มีวงจรชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวครูขอเวลาแป๊บนึง อ่าในส่วนนี้นะคะ ซึ่งในสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะ นักเรียนสามารถสแกนนะคะ ความรู้ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นการบอกวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะ ว่าสมมติว่าอ่าเหมือนกบนะคะ ไข่นะคะ ไข่กบจะมีกี่วันถึงจะออกเป็นลูกออสอย่างนี้นะคะ ก็คือเราสามารถสแกนด้านหลังได้เลยอ่ะลองสแกนดูค่ะ มาหยิบเอาไปสแกนดูได้นะคะ อ่าพอเราสแกนดูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นใบความรู้ค่ะ อ่าพอนักเรียนนะคะได้สแกนดูใบความรู้แล้วใช่ไหมคะ ท้ายบทนะคะครูจะมีคำถามค่ะ จะเป็นลอตเตอรี่คำถามนะคะ ซึ่งคำถามแต่ละอย่างนะคะ ก็คือจะอยู่ใน ใบความรู้ที่เราเรียนมานะคะครูจะ
คุณครูไม่ได้ครูไม่ได้สุ่มจาก ไอ้นี่เหรอคะแบบหยิบเอา
ก็สุ่มไงครูยังไม่ได้พูดเลยว่าจะไม่ให้สุ่ม
โอเคค่ะ
อ่าครูจะให้ทุกคนนะคะ สุ่มจับคนละหนึ่งคำถาม นะคะ แล้วก็ในตอนสุดท้ายก็จะจับอีกหนึ่งคำถามเพื่อมาช่วยกันตอบนะคะ ก็คือในเนี้ย ถ้าพอเราตอบเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะดูเฉลยได้ตรงที่สแกนนะคะ ว่ามันตอบว่าอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวครูให้เราสุ่มจับกันนะคะ
สุ่มแบบใส่ซองไหมคะหรือว่าครูจะ
สุ่มค่ะอย่าเพิ่งเปิดนะคะอย่าเพิ่งเปิดนะ
ไก่ ก็เป็นอาชีพของไก่
อ่าได้แล้ว ช่วยกันหาคำตอบได้นะคะ แล้วก็ใครจะรู้ ขึ้นต่อ
ได้นะคะวัฏจักรชีวิตของไก่มีขั้นตอนอะไรบ้าง ตอบคือ หนึ่ง ไข่ไก่ สอง ลูกเจี๊ยบ สาม ไก่ตัวเต็มวัยค่ะ
อ่าโอเคค่ะถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะทุกคน อ่าวันนี้นะคะเรา